วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน กันยายนนะพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะฮะเราได้มาที่วัดป่าใบเสมารามนะฮะ ได้ร่วมสร้าง พระพุทธธรรมราชาวดีนะฮะ น้องชื่ออะไรนะฮะ
ต้าครับ
น้องต้า
บุ๋มค่ะ
บุ๋ม
มาดครับ ธงชัยครับ
นี่พี่สงชัยนะครับ
พัทยาค่ะ
อ่าพี่กู้นะครับ
สมพลครับ
สมพลครับ
จิราพรค่ะ
จิรพร
สมนึกครับ สมนึกครับ
สมนึกเหรอเดี๋ยวนะ โอเคครับ
ทิติพันธ์ครับ
อาจารย์ทิติพันธ์
ศิวพงศ์ครับ
ศิวพงศ์
เบสครับ เบสครับ
เบส
ดินครับ
ดินนะฮะ
ออนค่ะ
ออนค่ะ
อรวรรณค่ะ
อรวรรณค่ะ
แองอรุณลักษณ์
อาจารย์จุอาจารย์ภูมินาถอาจารย์จำไม่หมดนะครับนี่คือญาติโยมที่มาพันกว่าโล <laughs> โอเค
สุริวัลค่ะ
สุริวัลครับ
จันทรค่ะ
จันทรครับ เอาวันแล้วลืม
สุค่ะ
อะไรนะ
สุ พัฒนิต
พัฒนิต
วนาค่ะ
อ่าคุณหมอวรรณา
แอลดวงจิตค่ะ
แอลดวงจิตโอ้โหมี
รัชนีค่ะ
ผมแหมพี่เป็นเหมือนดาราเลย
จำนันค่ะ
จำนัน
วิทยาครับ
วิทยาจากกรุงเทพ ท่านรองศาสตราจารย์ดรจุฑามาศนะฮะ
ธนกรครับ
ธนกรครับ
สุภกิจครับ
ครับผม
ไกรสิทธิ์ครับ
ไกรสิทธิ์ครับ ท่านรองศาสตราจารย์ประเสริฐบุญเกิดนะฮะท่านตานะครับ
สุวิทย์ครับ
สุวิทย์ครับ
วุฒิครับ
ผมนายแพทย์สวรรค์นะครับ <laughs> โอเค